สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้จะมาสอนนะคะ
ทำ
น้องพลอยทำเมนูนี้นะคะ เพราะว่าทอดไข่เป็นแล้วตำส้มตำเป็นแล้วอ่ะเขาบอกว่าทำเมนูนี้ทำอย่างไรแม่ยากไหมนะ อืมนะ ใครบางคน
มันเริ่มร้อนแล้วนะแม่
เออใส่เลยลูก สอนทำข้าวผัดนะทุกคน น้ำมันยังไม่ร้อน
เหรอ
อืมแต่ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าเราทำข้าวผัดไข่ก็คือใส่กระเทียม
เบนขอกินตัวนี้นะ
ฮะ เออกินเถอะเออใส่นั่นก็คดข้าวรอแล้วลูก ผัดหมดนั่นแหละ ถ้าเราเอาใส่แล้วลูก เพราะว่าเรา เนื้อปูมันน่าจะสุกแล้วนะเพราะว่าดูแล้ว แต่ถ้า เราข้าวผัดกุ้งนี่คือกุ้งเรายังไม่สุกใช่ไหมไข่เรายังไม่สุกแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผ่อนไฟนิดนึงก็ได้แหละ น้ำมันอาจจะเยอะไปไหม
ไม่หนูไม่รู้ไง
อืมไม่เป็นไรใส่เลย
แล้วแล้ว
แล้วก็ใส่เครื่องปรุง เอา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  ลูกซอสซอสซอสดำมาใส่นิดนึงจะได้มีสีสันหน่อย
ซอสดำ
อืมใส่เลย
นิดนึง
พอแล้วลูกพอละมันจะดำไป
ต่อไปเป็นอะไรจ๊ะ
รสดีลงไป ข้าวเราก็จะเฉะหน่อยนะ พอมันจะเค็ม น้ำตาลลงไป
มันก็
แต่ไม่รู้ว่าทำถูกสูตรไหมข้าวผัดปูเนี่ย <laughs> เพราะว่าดูแล้วเหมือน จะใส่เยอะนะยอมๆนะพ่อพ่อพ่อ
อ่ามันรั่วด่ะ
รวดหักแล้ว เอาปูลงไปลูกเพราะว่า อืม
พอละ
ใส่ ใส่อีกไหม ใส่อีกไหม เพราะดูแล้วเนื้อปูมันน่าจะ สุกแล้วอะ ถ้ามันไม่สุกแล้วก็คือ พอกันลูก
อืมพอครับ
อืม เดี๋ยวตอนเย็นเราก็ จะนึ่งปูกัน
หนูคิดว่าทำแบบนี้ไม่ต้องใส่น้ำมัน
ผ่อนไฟนิดนึง ใส่สิถ้าไม่ใส่น้ำมันมันก็ติดหม้อโอเค
ผ่อนไฟใช่ไหม
อืม คนเลย นี่ข้าวเราเฉะไปนะ จะติดหม้อนิดนึง
คน น้องเข้ากัน
ถ้าปกติแล้วมันมัน ถ้าข้าวไม่แฉะมันก็จะเป็นเม็ดไข่เม็ดมันกว่านี้
แต่นี่ข้าวแฉะ
ลองชิมสิ เอาช้อนเล็กมาชิมสิ รสชาติมันเป็นไง
อะไร
คนทั่วเปล่าเนี่ยลองชิมดิ ถ้ามันจางก็เติมน้ำปลาไปนิดนึง
พร้อมไหม
เป็นเลย
กลาง
จางน้ำปลาเหยาะน้ำปลาใส่ นิดนึง พอ
เนื้อปู หอมมาก
อืม
กินเลยไหม
อืม อืมไม่ไหวแล้วอยากกินข้าวผัดปู รอให้ถึงเย็นไม่ไหวแล้ว พี่พลอยจัดเลยช่วงบ่ ช่วงบ่ายอร่อยไหม ข้าวผัดปูมีแตงกวาด้วย
มันมันมากเลยอะ
หืม
ผมรู้สึกหนูกินมันมันมาก
อืมก็มันสิเนื้อปูลูกมันหอมด้วย
อร่อยด้วย
อร่อยด้วยอร่อยก็กินเยอะๆสิลูกจะได้ไม่ปวดท้องไม่อย่าไปอมไม้จิ้มฟันแบบนั้นอย่าเล่นลูกไม่ใช่ของเล่นจิ้มกิน
ไม่ใช่
แล้วก็ตักกินข้าวด้วย
จิ้มไม่ใช่จิ้มเนื้อปู
โอ้ยจิ้ม
อันใช่ไหมเนื้อปู
เนื้อปูไง
นี่ใช่ไหม
ใช่ หอมไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กระเทียมนะ
เนื้อปู หอมมากดูเดี๋ยวพี่พลอยน่ะเห็นไหม พลอยคำใหญ่ๆแบบนั้นเลย
ปากก็เล็ก
ใครปากเล็ก
ย้อนแหละปากเล็ก
ไม่ใช่หนูหรือปากเล็ก
เบะเบะเบะก็เหมือนกันปากเล็ก
อ่ะเหรอ แล้วถ้าเบ๊ปากเล็กแล้วมินปากอะไรปากเท่ารูเข็ม
ไม่ใช่ทำไมตีพ่อตีแม่
ตีพ่อตีแม่เลยเป็นอะไร
ปากเข้ารูเข็ม
เอาแล้วถ้าใครไม่กินข้าวแล้วปากเท่าไหน
เอา ปากแบบนี้
ปากเข้ารูปู
จาก
อืม
กินข้าวกินข้าวอย่าเล่น
อืม
ไม่เห็นกินข้าวเลยเห็น จิ้มเนื้อปูอีกแล้วจิ้มเนื้อปูอีกแล้วพลอย
จิ้มกับปูก็ไม่เถอะ
<laughs> จิ้มเนื้อปู โดนไหมน่ะ <laughs> มันชิ้นเล็กไง
พี่ออยกินหมดแล้วอ่ะ
ไม่หมดนี่ไงเห็นไหมนะเอาไม้จิ้มเลยนะ
เอา
หนูก็ใช้ช้อนตักสิจะได้ตักได้เหมือนพี่พลอยอ่ะ
พี่พลอยได้ปูเยอะเพราะพี่พลอยใช้ช้อน
มันเหมือนสมองอ่ะ
ฮะ
มันเหมือนสมอง
สมองที่ไหน เอาข้าวเอาช้อนตักข้าวด้วย
ก็นี่ไงเหมือนสมอง
เนื้อปู
กับแตงกวาเล็กมันอร่อยมาก
สมองปู
สมองปูที่ไหนมี อ่ะอ่ะก็มัวแต่เล่นนั่นแหละก็ไม่ได้กินมันตกดินแล้วก็ไม่เอาลูก ทิ้งซะ ก็หนูก็กินสิหนูก็เล่นอยู่นั่นแหละอย่าไปอมไม้จิ้มฟัน เดี๋ยวมันทิ่ม ฟันทิ่มมันเนี่ยเอาเอาช้อนน่ะตักเข้าไปเลยมันจะได้เข้าทั้งปูทั้งข้าวอ่ะ หนูไปจิ้มเอาแบบนั้นมันก็จะเข้าได้ไง
ดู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 
ให้ ให้น้องมา
เอา
มีคนเล่นสกีค่ะ
ใช้ช้อนใช้ช้อนตักเลยลูกโอเคกิน อืมถ้าหนูใช้ไม้จิ้มเนี่ยมันก็หล่นอีกหอมไหม หอมเนื้อปูไหม
ไม่ต้องใช้มือใช้ไม้จิ้มฟัน
ใช่ใช้ช้อนแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันลูก อืมอร่อย
พี่หยงอ่ะไปโรงพยาบาล
อืมพี่หยองเป็นอะไร ไม่กินข้าว ก็เลยปวดท้องต้องไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลตรงนี้เหรอ
ไม่รู้มันกันไปโรงพยาบาลไหน
ไปไปไปโรงพยาบาลที่กรุงเทพใช่ไหม
อืมเนี่ยที่เตางอยนี่มั้งใครจะไปไกลขนาดนั้น
ก็ที่ทำงานบ่อย
เอาก็ที่ทำงานพ่อก็ต่างหากโรงพยาบาลก็ใครใครจะไปไกลขนาดนั้นเขาก็ไปแค่เตางอยหรือดงหลวงหรือสกล
แล้วก่อนนี้ก็เหมือนกันเหรอ
ก็ไม่เหมือน แต่มันก็ไกลขยับไปนิดนึง
เพื่อนมาใกล้หนู
น้องมินก็ระวังนะถ้ากินข้าว
อืมหนูก็ไม่กินข้าวเดี๋ยวก็ปวดท้องเหมือนพี่หยอง
ช่วยใกล้หนูได้ไหม
ช้อนตักข้าวเข้าไปช้อนตักข้าวเร็ว
เนื้อปูเน้น
เอาช้อนตักเข้าไปจะได้ทั้งเนื้อปูทั้งไอ้นั่นน่ะเพราะเนื้อปูมันชิ้นเล็กมันเอาไอ้นั้นไม่ได้
ไม่หนู
ๆจากคือกระเทียม
ใช่อืมไม่ใช่เนื้อปูค่ะน่ะ ไม่ดูอยู่ อร่อยเลยล่ะ แซ่บหลายแซ่บหลาย
นุ่มนิ่มในปากเหมือนหนูปู
อะไรนะ
นุ่มนิ่มในปากเหมือนหนูปู
แล้วอันนี้ไม่ใช่เนื้อปูเหรอ
อ๋อก็เนื้อปูไง โอ้ยพญาพญาเนาะมินเนาะ พญานะทุกคน นุ่มนิ่มเหมือนเนื้อปูก็เนื้อปูจะให้เหมือนเนื้อปลาเหรอ
แล้วก็จะมีคนถามผ้าหยาคืออะไรแม่ก็จะตอบไม่ได้
พญาเหรอ พญาก็คือพูดเยอะพูดเกิน
หรือขี้หมูนั่นเอง
ขี้โม้อะไร
สรรหาคำมาพูดน่ะ
ไม่ได้ขี้โม้สักหน่อย
เอาละขี้อะไร
ให้ติด ขี้ติดก้น
โอ้ยหนอ
กินข้าวอยู่
พูดไม่เพราะ อ่ะโอเคแซ่บๆกับมินน้อยมื้อบ่ายก็แล้วกัน ข้าวผัดแตงกวาสุดยอดนะ ขอบคุณนะปูจากสุราษฎร์นะคะจาก ป้ามีนานะคะ โอ้ยได้กิน น่าจะนู่นแหละ เป็นเดือน
อะไรปูนะกินเป็นเดือน
อืม
อ่ะทำไมรอนานจังเดี๋ยวมันก็เน่าไม่ได้
กินเป็นเดือน
ไม่
กิน
ความหมายเนี่ยข้าวผัดปูได้กินเป็นเดือน
กินได้เป็นเดือน
อืม
อืมได้กินเป็นเดือน
<laughs> ตอนเย็นนี้เราก็จะนึ่งแล้วนะ
นึ่งยำจากซีฟู้ด
โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะบ๊ายบายเลยเมน เมน ไม่มองกล้องเลย
ก็กินนี่อยู่
โอเค